สวัสดีครับ พี่น้อง FC เนาะ แฟนคลับนะครับ ทุกท่าน เว้าคลิปเว้าข่าวกันนะครับ ไม่ได้พูดมาสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่า โอ้ย หลายอย่างนะครับ แล่นนำหนังนะครับ เพราะว่าช่วงหั้นกะมีฟิตติ้งนะครับ พอมีฟิตติ้งเนี่ย เฮาก็ต้องมีการ เขาเอิ้นว่านัดนะครับ ประสานนักแสดง ใครที่จะมาฟิตติ้งได้นะครับ แต่ว่าฟิตติ้งมีสองรอบนะครับ รอบล่าสุดนั่นก็คือวันที่ 28 นะครับ แม่นบ่ มีอยู่สองมื้อ ประสานกันแบบ โอ้ย จ้าละหวั่นนะครับ ถือว่าแบบสวนกันไปสวนกันมา คนนี้มาได้ คนนั้นมาได้ เวลาเท่าไหร่ที่จะมาได้ โอ้ย นะครับ มันก็เลยหลายอย่างนะครับ บ่ได้มาเว้ากับพี่น้องแฟนๆ เฮา โอ้ สักพักหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเด้อนะครับ ที่ยังกลับมาเบิ่งนะครับ คือเก่านะครับ เรื่องราวเนาะ กะสำหรับคลิปนี้นะครับ ตั้งชื่อไว้ว่า บอสโจทนไม่ไหวนะครับ ถึงกับต้องคุกเข่านะครับ เมื่อครูสลาพูดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปฟังกันจักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ แล้วผมสิเว้าสู่ฟังนะครับ มันเป็นเรื่องราวที่ดีนะฮะ มันก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวนะครับ นี่ คลิปเต็มก็อยู่ทางหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 6 ที่ผ่านมาเนี่ย พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งก็ไปถ่ายรายการสดของหมอลำไอดอลนะครับ ผมก็บ่ได้อยู่นำ ก็โอ้ยนะครับ คิดนำอยู่นะครับ เพราะว่าต้องแล่นไปเอาของนะครับ แล่นไปเอาของหม่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องแล่นไปซื้อของอีกหม่องหนึ่งนะครับ เบิดมื้อคือกันนะครับ เมื่อวานนี้ไปส่งลาวแล้วก็แล่นไปเอาของ แล่นไปเอาของแล้วก็เอาของมานะครับ แล้วก็ไปเฮ็ดธุระให้อีกอันหนึ่งนะครับ พอดีกันปุ๊บนะ เมื่อวานนี้ได้มากินข้าวเทื่อเดียวตอนแลงนะครับ พร้อมกันนะกับบอสโจบ่ได้อยู่นำ โอ้ย นะครับ เป็นห่วงอยู่ ส่งกำลังใจกันไปนะครับ มีครูหมอนอยู่นะครับ มา นี่ ฟังกันพี่น้อง
แต่ความโจรสูงมาเฮ็ดมาตั้งแต่น้อย มันผ่านความยากลำบากมา เฮ็ดสาวน้อยเพชรบ้านแพง จนมาเป็นอันดับต้นๆ ของวงการได้ บ่ฮู้สิหาคำใดมาย้อง แล้วก็ยังมีพลังในการสร้างพื้นที่ให้ลูกศิษย์ลูกหาหลายๆ คนนะครับ หมอลำสุดทาง หมายความว่าสุดยอดนะ แต่ว่ามาเฮ็ดหนังก็ค่อยประสบความสำเร็จ ความจริงแค่ความตั้งใจ ก็ยกย่อง เพราะว่ามันเป็นการเฮ็ดเพื่อบ้านเฮา เพราะฉะนั้นก็อยากให้ นอกจากให้ได้ทั้งความฝันแล้ว อยากให้ได้ความสำเร็จ ให้ตัวทุ่มเท แล้วก็ดึงคนเก่งมาร่วมงานได้หลาย สร้างคนเก่ง เอาความเก่งหลายๆคนมาร่วมกัน สร้างคายอ้อให้ประสบความสำเร็จ เข้าใจแล้วนะครับ
โอ้ ดีใจครับ ไอ้ที่มาขอพรนำครู
ไอ้ที่นิ่งนี่คือ
เปิดกล้อง
ไอ้ที่นิ่งนี่คืออะไร ผมอิ่มใจ สัมผัสได้เลย เพราะเป็นเหมือนกัน
เพราะว่าคือศรัทธา ศรัทธาครูมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อย ตั้งแต่เป็นศิลปิน ตั้งแต่อยู่กับวงมาเนาะ ตั้งแต่เป็น
คือวงก็ล้มลุกคลุกคลาน ครับ สู้มา
สู้มา
จนสามารถทะลุขึ้นมาเป็นอย่างนี้ มันน่ายกย่องจริงนะ
ไม่ใช่
ครับ ครูอยู่ดีมีแฮงครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับ ก็เป็นบทสนทนาเนาะ นะ แล้วบอสโจเราก็เลยนำมาโพสต์อีกนะครับว่า วันนี้ผมรู้สึกมีพลังมาก หลังจากได้รับคำอวยพรจากศิลปินแห่งชาตินะครับ ครูสลา คุณวุฒินะ ผมตื้นตันใจสุดๆครับ ตอนนี้มีพลังในการสร้างงานครับ โดยเฉพาะหนังคายอ้อนะครับ และเป็นคำที่ครูสลาเพิ่นประทานให้นะครับ ตั้งแต่แรก ตอนนั้นผมจำได้ครับ นะฮะ ที่เราไปขอล่าสุด อยู่งานวันคล้ายวันเกิดท่านนายห้างนะครับ ท่านนายห้างทวีชัย จริยะเอี่ยมอุดมนะครับ นายห้างท็อปไลน์ ลาวย่างไปขอนะครับ จากครูสลา แล้วก็อีกไม่นาน อีกไม่กี่วันต่อมา ครูสลาก็ได้ส่งคำคำนี้มาให้ครับ ที่ว่า บ่เห็นบ่แม่นบ่มีครับ นะ บ่เชื่อก็อย่าขวมอย่ากาย คายอ้อ นี่เป็นประโยคนะครับ ที่จะนะครับติดตรึงนะครับ กับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ครูเพิ่นมอบให้ตั้งแต่มื้อนั้น หลังจากที่ไปขอแป๊บเดียวนะครับ ภายในเวลาไม่กี่วันครูส่งมาให้นะครับ แล้วก็พร้อมแฮชแท็กคำว่าศรัทธานะครับ ครูสลานะครับ ผมสรุปสั้นๆ บางคนอาจจะได้ยินบ่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเราก็ตัดเสียงรบกวนแล้วก็มาเพิ่มเสียง แต่มันไม่ได้เพราะมันไกลนะครับ ครูสลาเพิ่นก็ว่า ขอยกย่องนะครับ ชมเชยคือกันนะครับ สำหรับการสร้างนะครับ ผลงานการปูทางแล้วก็ปั้นศิลปินนะครับ ให้มีชื่อเสียงหลายๆ ผู้หลายๆ คนนะครับ ซึ่งหนึ่งในหั้นก็ปฏิเสธบ่ได้ว่าอีหล่าน้องอุ๋งอิ๋งนั่นเองนะครับ ยกย่องชมเชยนะครับ มันก็ถือว่าเป็นพลังบวกนะครับ ให้สำหรับบอสโจ และกะสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี่นะครับ ครูเพิ่นก็ได้ออกปากแล้วครับว่า เก่ง เก่งที่จะกล้าทำนะครับ เก่งที่จะกล้าคิดนะครับ เพื่อให้หลุดออกจากคำว่าหมอลำนะครับ กลายมาเป็นภาพยนตร์นะครับ ที่จะเข้าโรงฉายนะครับ ก็ถือว่าลาวได้รับความกดดันบ่นะครับ สำหรับบอสโจนะครับ ผมมองเนาะนะครับ ผมมองหลายๆ องค์ประกอบ ผมว่ามันเป็นความสุขของลาวมากกว่านะครับ มันเป็นความสุขที่นะครับ อันดับแรกเลยล่ะ ได้พานะครับ ลูกทีมภายใต้ชายคาเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย หาเงินนะครับ ลาวคิดแบบนี้ตลอดเด้นะครับ จนผมถามลาวว่า สิเฮ็ดไปหยังล่ะบอส จะทำไปทำไมนะครับ มันก็คือพออยู่พอกินอยู่ เป็นหยังคือต้องคิดแล้วก็เฮ็ดอันนั้นขึ้นมา เฮ็ดอันนี้ขึ้นมา สิเฮ็ดเพื่อหยัง แล่นตำหั้น แล่นตำนี่นะครับ คำตอบเดียวตลอดเด้คือว่า ดีใจนะครับ อยากสิพาลูกวงเจ้าของเนี่ย เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ให้มันเกิดรายได้นะครับ ให้มันมีแนวเฮ็ด จั่งบ่ได้อยู่ซื่อๆ นะครับ นี่คือความคิดของลาวเด้นะครับ เมื่อยนะครับ เมื่อยอยู่ บางอันก็บ่เหลือผลกำไรตอบแทนมาดอกนะครับ ก็แบ่งปันลูกน้องนะครับ แบ่งปันลูกทีมไปนะครับ ก็จางหายไป สิ่งที่เหลือนั่นก็คือความสุขเจ้าของที่เข้ามาหาเจ้าของนะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้ไปนะครับ นั่นก็คือให้ลูกทีมนั่นนะครับ ไปหล่อเลี้ยงจุนเจือนะครับ จั่งใดก็ตามแต่พี่น้องครับ ฝากไว้อีหลีนะครับ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ เอ้า ผมลืมถือตัวบทขึ้นมายกให้เบิ่ง 100 กว่าหน้านะครับ 100 กว่าหน้า เกือบ 200 หน้านะครับ ผมบอกเลยว่า ภาพยนตร์เนี่ย ภาพยนตร์เนาะ ผมจะแยกแบบนี้เด้ ภาพยนตร์เนี่ย <coughs> มันจะมีความกระชับ และถูกอัดถูกบีบเข้านะครับ มันจะต่างจากซีรีส์หรือละคร ซีรีส์หรือละครเนี่ยมันสามารถลากยาวได้นะครับ ซีรีส์หรือละครเนี่ย พอที่จะอ่านออกว่าตัวละครคนนี้จะเป็นอะไรยังไง แม่นบ่ครับ พี่น้องสังเกตว่าดูละครน่ะ แต่ว่านะครับ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนี่ย ผมอ่านเบิ่งบทแล้วเนาะนะครับ ฟังแล้วก็มาอ่านเบิ่งนะ ขนลุก ผมบอกอีหลีเลยนี่ ขนลุกจริงนะครับ คาดไม่ถึงนะครับว่า ตัวละครที่ปรากฏนะครับ ผมขออนุญาต บางเทื่อผมอ่านตัวละคร บางเทื่อก็นักแสดง เอาตัวละครแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันถูกสมมุติขึ้นมานะครับ ทุกคนที่เข้าไปดูเนี่ย ผมว่าคาดไม่ถึงหรอก ว่าตัวละครตัวเนี้ยนะครับ จะลงเอยยังไง และจะเป็นยังไง เหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์มันคาดไม่ถึงนะครับ นี่คือนะครับ ผมบอกเลยว่า ถ้าภาพยนตร์ทำแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้หนึ่งนะครับ น่าติดตามจนจบเรื่อง สองนะครับ น่าดูนะครับ ตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับ เพราะมันเดาบ่ออกไงครับ เดาไม่ออกว่ามันจะเป็นมายังไง แล้วเส้นเรื่องสำหรับภาพยนตร์คายอ้อนะฮะ แน่นมากนะ ผมบอกเลยว่าแน่นมาก ทุกคนคอยดู ถ้าภาพยนตร์เรื่องนี้เสร็จ แล้วก็ฉายในโรงภาพยนตร์เนี่ย ถ้าเบิ่งว่าสิแม่นความผมว่าบ่นะครับ มันถูกบีบอัดแบบแน่นมากนะครับ ไม่เยิ่นเย้อ ผมบอกได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่หนังไทยนะครับ เขาเจ้าเนาะ ก็หลายๆ ปาก ผมก็เป็นคนมักเบิ่งหนังนะครับ ยิ่งภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับความเชื่อ หนังผีจั่งซี้นะครับ ผมมักอีหลี หนังไทยนี่ผมชอบ ปิดตาเบิ่งอะ เอาคิดเบิ่งเอา แม้แต่ตั้งแต่สมัย ขออนุญาตเนาะ คนเล่นของอย่างเงี้ยนะครับ ปิดตาเบิ่ง หนังผีผมปิดตาดูตลอดเลย ผมกลัวแต่ว่าผมดูนะครับ ดูจนแบบว่า จนฮู้อะ จนฮู้ว่าเบิ่งแล้ว คนสิมักแนวนี้ คนสิบ่มักแนวนี้นะครับ มันเป็นไปได้ยังไงครับ เข้าไปดูถึงสองรอบสามรอบก็มีนะ ทั้งๆ ที่รู้อยู่แล้วว่ามันจะจบแบบนี้ มันจะไปแบบนี้นะครับ ดูมิตินะครับ ดูมิติของภาพ ของแสง ของกัน มันก็ไม่รู้นะครับ มันแล้วแต่คนมักเนาะ ถ้าเว้าถึงภาพยนตร์นะครับ แต่ผมบอกได้เลย ผมว่าไม่ผิดหวังนะครับ สำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ เปิดกล้องวันที่ 11 นะครับ อยู่ที่วัดบางปิง สมุทรสาครนะครับ อย่าลืมส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ ไปกันเยอะครับ ผมว่ามันเบิดซุคนพุ้นล่ะ ดารานะครับ ตอนนี้ก็คือกำลังดีลกันอยู่ทุกวันนะฮะ ทุกคนนะครับ ทุกวันนะครับ ทุกวัน บางเทื่อทีมหนังโทรมาประสานพุ้น ตี 2 ตี 2 ก็มี บางเทื่อก็ลืมบาดนี้ ว้าย นะครับ นั่นแหละเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่น้อง บ่ได้เว้าจากับพี่น้องนะครับ ดนๆ ก็จั่งได้มาเว้าเทื่อนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ฝากติดตามครับพี่น้องครับ แล้วก็งานเคาท์ดาวน์บ้านอีหล่านะครับ 30 31 1 2 ทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ผู้ใดมาบ่ได้นะครับ เพิ่นมีกลุ่มปิดให้ แล้ววันที่ 31 เนี่ย รับเชิญผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ 139 บาท อันนี้ผมจำได้อยู่นะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ ขอบคุณครับ